สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ CarPornTH Talk นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ One Stop Service Garage นะครับผมซึ่งที่อู่นี้เขาทำเกี่ยวกับ Harley ครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของอู่ One Stop Service Garage นะครับผมเดี๋ยวรบกวนแนะนำชื่อหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม เอตาสิงห์ครับ ในพี่ๆเรียกกัน
อ๋อ
ครับ
อันนี้จุดเริ่มต้นของพี่ที่เริ่มชอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่เริ่มต้นมาจากอะไรครับผม
ก็ใช้รถ มอเตอร์ไซค์เล็กๆมาก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ใช้เวฟก่อน เวฟร้อยยี่สิบห้าครับ
อ๋อเวฟร้อยยี่สิบห้าอ่าฮะ
ครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มาซื้อ เอส อาร์ ซื้อ Super Four ซื้อคาวาซากิ เค แปด แล้วก็ ค่อยขยับมาเป็นฮาร์เลย์ครับ
อะไรคือจุดพีคที่ว่าทำให้มาเล่นฮาร์เลย์
ก็พี่ๆมากกว่าครับ เจอสังคมครับ
อืม
เจอพี่ๆที่เขาใช้ฮาร์เลย์อยู่แล้ว แล้วก็มารู้จักเขา เขาก็แนะนำครับว่าเฮ้ยมึงไม่ขี่ฮาร์เลย์วะอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยลองศึกษาดูก็เลยชอบครับ มันมันมีมันมีอัตลักษณ์ของมันเอง มันมีมนต์เสน่ห์ของมันเสียงเครื่องแล้วก็รูปลักษณ์มัน
เดี๋ยวผมถามนิดนึงในฐานะที่ผมนะไม่เคยไม่เคยรู้จักเลยฮาร์เลย์กับ chopper เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคำว่าฮาร์เลย์กับ chopper เนี่ยในเมื่อรูปทรงมันคล้ายๆกันหมด
chopper บางทีคำว่า chopper เขาใช้เครื่องยนต์มาเพื่อ custom
อ่าฮะ
ครับคล้ายๆว่าอย่าง chopper บางทีก็เป็นหน้ายาวบ้างอะไรเงี้ยฮาร์เลย์ก็เป็น Harley-Davidson เลย แต่ว่า chopper อาจจะเป็นพวกเครื่องเจ็ดร้อยห้าสิบมาทำหน้ายาวมาทำอะไรเงี้ยครับก็ก็แล้วแต่ความชอบชื่นชอบของคนแต่ละคนไป
อืม รถของพี่เนี่ยพี่ใช้รุ่นอะไร
ผมใช้ Harley-Davidson Road Glide ครับสองพันสิบสามอยู่ครับตอนนี้ ครับ
อ๋อคันนี้แต่งหมดเบ็ดเสร็จไปทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็ ต้องมีติดล้านนะฮะ
ติดล้าน
ครับ
จริง
ติดล้านครับ
ทำไมถึงติดล้านอ่ะ
เครื่องยกเข้ามาใหม่ก็มีค่าขนส่งเอ่ยค่าเครื่องเอ่ยก็มีประมาณสี่แสนโช้คหน้าแผงคอก็ต้องมีสามแสนกว่าเบรกเบนเจอร์หน้าหลังสามตัวก็ก็มีเกือบแสนแล้วครับ
โอ้โห
เบาะก็สามหมื่นท่อหกหมื่นแผงคอเอ้ยชุดตุ๊กตาแฮนด์นู่นนี่นั่นก็เล็กๆน้อยๆยิบย่อยก็ครับติดล้านอยู่ครับ
สมัย โอ้ สมัยผมนี่คือแบบโซนิกผ่าเครื่อง
ครับแต่ก่อนแต่งหมื่นนึงก็ดีใจแล้วครับ
ใช่ผ่าเครื่องก็ตีไปสองหมื่นแล้วอะ
ครับ
ผ่าเครื่องสองหมื่นโช้คอีกพันกว่าบาท
ครับ
ยังไม่ยังไม่เท่าคันนี้เลยนะ
นี่โช้คหน้าสามแสนกว่าแล้วครับ
ฮะ
โอลิงครับ
โอลิงสามแสน
โอลิงครับโอลิงครับของเขาโมโต
จะบอกจะบอกว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยอุปกรณ์การแต่งอ่ะมันค่อนข้างที่แบบราคา
มันพัฒนาขึ้นเยอะครับ
พัฒนาขึ้นเยอะใช่ไหม
ครับแล้วก็ราคามันสูงของแต่งบางทีมันแค่น็อตตัวเดียวก็เป็นพันแล้วครับแค่น็อตเป็นพันแล้ว
โอ้ยสมัย สมัยก่อนน็อตตัวเดียวแค่สิบยี่สิบบาท
ใช่ครับ
ล้อใช้แค่อะไรล้อคอม
แล้วคอม ดีไอดี
เหรอดีดีประมาณนั้นนะ
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของการดูแลรักษานี่พี่ดูแลรักษายากไหม
ก็ไม่ยากครับก็เออเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สามพัน กิโลถึง ห้าพัน กิโล
อืม
ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอะไรครับเราเราอยู่ที่ระยะมากกว่าถ้าถึงแล้วเราก็เปลี่ยนควรเปลี่ยน
แล้วขับไกลๆอย่างเงี้ยมีปัญหาปะ
มีบ้างครับบางทีว่า Harley-Davidson เป็นเครื่องที่เขย่าแรงนิดนึง คนน็อตคลายบ้างนู่นนี่นั่น
อืม อย่างผมเนี่ยเคยดู YouTube อ่ะเขาบอกว่าปัญหาไม่รู้นะจำไม่ได้ว่าเป็นฮาร์เลย์หรือ chopper นะ
ครับ
ปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดคือในเรื่องของความร้อนเวลานั่งอ่ะเขานั่งเงี้ยแล้ว
มันร้อนอยู่แล้วครับ
ร้อนขาใช่ไหม
ร้อนขาอยู่แล้วครับมันก็อยู่ที่การจูน
มันมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไร
อยู่ที่การจูนครับว่าว่าคุณจูนแบบไหน ใช้น้ำมันน้ำมันเครื่องอะไรใช้น้ำมันอะไรด้วย
เกี่ยวด้วยน้ำมันเครื่อง
เกี่ยวครับเกี่ยวหมดครับ
ใจพี่รักอยู่แล้วเนอะกับกับฮาร์เลย์ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้ว อันเนี้ย One Stop Service Garage เนี่ย
ครับ
เป็นกิจการของพี่เองเลยไหมหรือว่ายังไง
ครับ
นี่คือทำเกี่ยวกับอะไรมั่ง
Harley-Davidson ล้วนๆครับ
ก็คือซ่อม
ครับออลี
บำรุง
ครับมีซ่อม ซื้อขาย ล้างรถดูแลพวก ความสะอาดรถแล้วก็ maintenance ครับทุกอย่างครับเกี่ยวฮาร์เลย์เดวิดสัน
ซื้อขาย ซื้อขายในความหมายนี้คือซื้อขายรถ
ซื้อขายฮาร์เลย์อย่างเดียวครับครับไม่รับรถเล็กไม่รับ
ฮาร์เลย์อย่างเดียวเลยราคาสุดๆเท่าไหร่
อย่างอื่น ฮาร์เลย์อย่างเดียว ราคาสูงสุดก็ประมาณสามแสนบาท
สามแสนกว่าบาท
สามแสนห้าสามแสนเก้าประมาณนี้
แล้วแพงสุดอ่ะ
ตอนนี้พี่หมูตองเก้าซื้อไปจองครับสี่ล้านหนึ่ง
ฮะ
สี่ล้านหนึ่ง
ออกรถใหญ่ได้คันนึงนะ
ครับบ้านหลังหนึ่งครับ
บ้านหลังนึงด้วย
ครับบ้านหลังหนึ่งครับสี่ล้านก็ต้องบ้านเดี่ยวแล้วฮะ
โอ้โห
แต่ว่ารถยังไม่เข้าไทยครับรถรถเพิ่งออกเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานนี้เมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้ว
ทำไม อ่า
ครับแต่ว่าจองแล้วรถเข้าถึงไทยเมษา
อ๋อเข้าเขาก็จะมีรอบเข้าของเขาด้วยถูกปะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายที่สุดเนี้ยอ่าพี่ฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อย
ก็ Harley-Davidson เป็นความที่ชอบครับของใครแต่ละคนแต่ละบุคคล ก็ มันเป็นสังคมที่ดีครับ เราดูแลซึ่งกันและกัน ก็ มันอยู่ที่ความชื่นชอบมากกว่าครับเพราะว่าอย่าง Immortal มันก็ เข้าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
มีคติไหม Immortal มีคติไหม
ก็มีคติว่ามั่นมั่นคงยืนยงทรงเกียรติครับ
โอเคครับ
Immortal Thailand ครับ
โอเคครับเพื่อนๆทุกคนก็รับรู้กันแล้วนะครับผมถ้าใครๆอยากจะเข้ามา หรือมาทำความรู้จักกับพี่เขา
ครับ
ก็เชิญได้เลยที่ One Stop Service Garage นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ